กล่าวสวัสดีครับเหล่านักลงทุนทั้งหลายนะครับไลฟ์แบบโหดนะครับ แบบนี้เลยนะครับไม่สนใจนะครับวันนี้วิเคราะห์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับมีศึก Monday Night หนึ่งคู่นะครับอยู่กับ คู่แรกนะครับผมเอเวอร์ตันนะครับทีมอันดับแปดเจอกับทางด้านคริสตัลพาเลซทีมอันดับสิบสองนะครับผมแต่ที่กูดิสันปาร์คนะครับบ้านของเอเวอร์ตันครับเวลาเที่ยงคืนนะครับ เอเวอร์ตันต่อครึ่งลูกนะครับผมขาวก็ราคามาออกมาแนวท่านต่ออีกแล้วนะครับ Head to Head ผลงานการพบกันครับคริสตัลพาเลซแพ้เอเวอร์ตัน หนึ่งสอง ครับ เอเวอร์ตันครับชนะคริสตัลพาเลซ สามหนึ่ง นะครับสถิติดีกว่าเห็นชัดนะครับผมคริสตัลพาเลซเสมอเอเวอร์ตัน ศูนย์ศูนย์ คริสตัลพาเลซเสมอเอเวอร์ตัน ศูนย์ศูนย์ นะครับแล้วก็เอเวอร์ตันชนะคริสตัลพาเลซ ปีที่แล้วซีซั่นที่แล้วไปกลับเลยนะครับทอฟฟี่สีน้ำเงินชัดเจนกว่า มาดูฟอร์มหลังสุดครับของทั้งสองทีมครับผมเอเวอร์ตันครับแพ้แมนซิตี้นะครับ ศูนย์สอง นะครับในศึก เอฟ เอ คัพนะครับแพ้เบอร์ลี่ หนึ่งสอง ครับในบ้านแพ้เชลซี ศูนย์สอง ครับเกมออกไปเยือนนะครับผมชนะเวสต์บรอมวิช หนึ่งศูนย์ นะครับผมชนะเซาท์แฮมป์ตัน หนึ่งศูนย์ ก็ต้องบอกว่าแหมน่าสนใจนะครับสำหรับด้านเอเวอร์ตัน ทีมที่ แดงสามเกมหลังอ่ะก็ต้องบอกว่าเป็นเล่นเกมทีมใหญ่ทั้งนั้นเลยนะครับผมมาดูพาเลซครับ ชนะเวสต์บรอมวิช หนึ่งศูนย์ นะครับในบ้านแพ้สเปอร์ หนึ่งประตูต่อสี่ครับเสมอแมนยู ศูนย์ศูนย์ ครับในบ้าน เสมอฟูลแลม ศูนย์ศูนย์ ในบ้านครับผมชนะไบรตัน สองหนึ่ง นะครับผม ความน่าจะเป็นนะครับแล้วก็สิบเอ็ดตัวจริงครับผมวันนี้อันเชลตินะครับก็โดนแมนซิตี้สอนเชิงมานะครับวันนี้เกมนี้ก็จะมี ไม่มีในส่วนด้านจอร์แดนพิกฟอร์ดครับผู้รักษาประตูที่ไปรับใช้ทีมชาตินั่นเองนะครับวันนี้พวกเขาเล่น สี่สามหนึ่งสอง นะครับผม ผู้รักษาประตูครับใช้โรบินโอเซนแทนนะครับเมสันโฮเกเยรี่มีน่าไมเคิลคีนนะครับลูกาเดนก็สี่ตัวหลังตัวเก่าครับตรงกลางครับใช้ซิลฟี่ซิกุซันครับคุมจังหวะนะครับผมอันลานกลับมาแล้วนะครับอังเดรโกเมสครับผมซิลฟี่ แล้วก็มีทางด้าน โดมินิกคัมเบอร์เลวินครับ ริชาร์ดิสันนะครับเล่นเป็นในส่วนของด้านแนวรุกนะครับผมมาดูพาเลตนะครับผมวันนี้พวกเขานะครับเล่น สี่สี่สอง นะครับนักเตะบาดเจ็บต้องบอกว่ามีแค่ มามาดูซาโก้ที่เจ็บยาวเท่านั้นเองนะครับนอกนั้นฟิตเปรียนะครับผมโจ มาผู้สับตัวครับเวต้าครับผมโจเอวอร์ดนะครับผมกูยาเต้เกรี่เคฮิลนะครับหรือฟานิกฟานันโฮอันเดอร์ทาวเซนครับตรงกลางเป็นยูก้ามิโลเยวิสครับผม ยายล่ารีเดวาลแล้วก็ตัว playmaker ครับเอเบเลเซ่เอเซ่นะครับผมแล้วก็มีในส่วนของทางด้านคริสติยองเบนเตเก้เป็นตัวพยุงเกมครับและตัวกระชากลากเลยเป็นวินเฟรดซาฮานะครับมองความน่าจะเป็นยังไงนะครับวันนี้อัตรามา ศูนย์จุดห้า นะครับชอบเจ้าบ้านมากกว่านะครับคู่แบบง่ายๆเลยนะครับลุ้นเจ้าบ้านสบายใจกว่าครับผมอยู่เอเวอร์ตันครับผมเคี้ยวแบบนุ่มๆ